เชือกนี้ยาวและสั้น ใช่ไหมแล้วก็รวบมันเข้าด้วยกัน รวบเข้าด้วยกัน พอเท่ากันแล้ว แล้วก็รอกนี้ ดูสิเป็นแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็จัดการมันหน่อยทำให้เป็นแบบนี้ เอารอกที่เลื่อนอยู่ข้างล่างลงมา เชือกดึงนี้ผ่านตรงกลาง ผ่านระหว่างรอกสองตัวหนึ่งขึ้นหนึ่งลงหนึ่งขึ้นหนึ่งลงใช่ไหม แล้วนี่ก็เป็นเชือกดึงสองเส้นใช่ไหม เชือกดึงสองเส้น เชือกดึงเส้นนี้ ฉันมาที่นี่ มาที่นี่แล้ว มาที่นี่ สอดลงไปตรงนี้ สอดลงไปตรงนี้แล้ว แล้วก็พันตรงนี้หน่อย พันหน่อยแล้วก็เอานี่ ที่นี่ผูกปมตายแบบสุ่มๆ ก็แบบนี้ ผูกปมตาย ผูกปมตายแบบสุ่มๆ ก็ได้ แล้วก็มาที่นี่ และนี่ไม่ใช่เส้นบนใช่ไหม เส้นบนท่า ดูสิเป็นแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็จากด้านบนนี้ ด้วยรูด้านบนนี้ สอดลงไปที่รูด้านบนนี้ ดูสิสอดรูด้านบนนี้นะ สอดรูด้านบนนี้ แล้วก็แบบนี้ สอดรูด้านบนนี้ แล้วก็ลงมาแล้ว ใช่แล้วก็ลงมาแล้ว ก็เหมือนกัน ม้วนไปด้านหลัง ม้วนไปด้านหลังหน่อย ม้วนมันขึ้นมา แล้วก็เหมือนกันผูกปมตายตรงนี้